การเยียวยาอาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง แต่คือการกลับบ้าน ในโลกที่ทุกเสียงบอกให้เราต้องก้าวหน้า ต้องเก่งขึ้น ต้องดีกว่าเดิม ต้องมีบางอย่างเพิ่มเติมเข้าไป เราถูกผลักให้เชื่อตลอดมาว่า ยังไม่พอ เราปรับปรุงตัวเอง ตัดบางส่วนที่ดูไม่สมบูรณ์ เสริมบางอย่างที่โลกบอกว่าใช่ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูเข้ากันกับความคาดหวังรอบตัว แต่ลึกลงไป บางความรู้สึกยังว่างเปล่า เหมือนเราละทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลัง ใครคนนั้นคือตัวเราที่เคยอยู่ตรงจุดหนึ่ง ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็ยังยิ้มได้จากใจ การเยียวยาบางครั้งไม่ใช่การเดินหน้า แต่คือการหันกลับไปมอง ย้อนกลับไปสู่จุดที่เราหลุดมือจากตัวเอง ค่อยๆคลี่ม่านความกลัว เปิดประตูที่เราปิดไว้เพราะความไม่มั่นใจ แล้วนั่งลงกับตัวเราคนนั้นอีกครั้ง เราอาจไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย บางวันแค่ยอมรับว่าเราเป็นแบบนี้ก็เพียงพอ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพิสูจน์ และเมื่อเรากลับไปเจอเขา ตัวเราที่แท้จริงที่เคยหล่นหายไปตามทาง เราจะรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพื่อจะมีคุณค่า หรือเพื่อจะรักตัวเองได้ การเยียวยาที่แท้จริง คือการได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็นคุณค่า แต่เพื่อเราจะไม่ลืมว่า เรามีคุณค่าอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย